เตเด
อ้าวลอยดีสามสี่
อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ โอ้โอ้
ก็ได้
โอ้
อย่างนี้ก็ได้
นี่ลงมาโตโดก็ได้ได้โว้ โหก็แน่น
โอ้
แต่แต่ถ้าถ้าได้โว้โว้ ไม่เข้านะ
โอ้
ได้อยู่นะ
อย่าเลยเอาเอาโดแหละโอ้โห
มันต้อง
แล้วใส่ไปเลย
ครับ
นะเดี๋ยวให้ประสาน อยู่ข้างหลังนิดๆแล้วก็เสียงกีตาร์เสียงเปียโนแทนไอ้ติ้งติ้งติ้งที่มันหายไปไม่เป็นไร
โอเคครับ
เป็นกีตาร์เลยนะ
อ่ะกีตาร์แหละมารับให้ เอาแบบ play safe แล้วเอามาให้ดัน
โอ้ โอ้
โอ้โห เท่ๆอ่า ฟังมากเอานิ่งๆเท่ๆโอ้โห อย่างเงี้ยให้มัน
ออริจินะครับไม่บวกไม่ลบนะ
เชื่อม ขืนบวกก็แย่นะครับ นี่แหละครับดีแล้วห้ามลดห้ามลดเดี๋ยวไม่รอเว้ยแหมมันต้องอย่างนี้
ได้ครับใครต่อครับ
เต็มไหม
มา เฟรม
ผมลิขิต
อุ๊ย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  จะจดไหมจะจดจะอัดโน้ตไหมโน้ตสุดท้ายอัดเลยอัดเลยเดี๋ยวลืม
โอ้ ผมไม่เห็น
เฟรมดีอีกทีนะครับ เฉพาะตอนท้าย part สุดท้าย แล้วไปเปิดให้ครูพรุ่งนี้ครู ครูจับฉลากหรือว่ายังไงกัน
ยังไม่รู้เลยครับว่าใคร
โอเคจะได้ให้จะได้บอกครูว่าว่าว่าโน้ตนี้เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
เอาฮุกสักอันหนึ่ง อาจจะเหนื่อยบางครั้งอ่ะ
จะบาง
one two three four อาจจะเหนื่อย
บางครั้งอาจจะเจ็บบางที
อาจจะเจ็บ
แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ โอ้โอ้
ดีมากและนี่คือโดโด
โอ้ ครับ
มีฟามีเลโดโดเดี๋ยวครูจดให้
มีฟามีเรโด มีฟามีมีเรโด
เลมีฟามีเลโดโดโอ้โอ้ ดีไหม
โอ้โอ้
หรือจะแบบไหน
โอ้โอ้
แต่ไม่ต้องไม่ต้องเน้นละ
ครับ
โอ้โอ้โอ้มาออกตรงนี้
โอ้โอ้
อ่าเน้นหนึ่งสามห้าโอ้โอ้โอ้
โอเคครับ
อันนี้ intro ตอนขึ้นมานิดนึงก่อนจะเข้า เอ หนึ่ง หาคอร์ด มีขึ้นตัวอะไร โดอยู่ไหน
โดโด
โดถูกต้องโดมีโซ
โดมีโซ
มี
ขึ้นตัวที่ห้า
ขึ้นตัวห้าถูกต้อง
โดมีโซ
โซ
มีใครบางคน
โซ โดโซโซโซมาเลยแชร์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 
มีใครมีใครบางคน
โอเคเปิดเล่นอีกทีนะครับ พอ intro มาก็ หาเลยโด โซฟามีเร
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที
โดโดมาเลยนี่
แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา
อาจจะต้องผิดโด ก็ไม่เป็นโด อย่างน้อย
ฉันเคย
มี เนี่ย ตัวนี้ตัวมีนอกนั้นโดเนี่ย มี โซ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 ใช่ไหม แล้วก็มาจดไว้อย่างนี้แล้วก็นี่คือโดโดโด กับฉันแตกต่างกับโดที่มองว่ารักคือความสุขในบางครั้งโด เจ็บบางทีโดแต่ยิ้มได้เลยมาต้องผิดหวังโดอีกแล้ว
ก็ไม่
เป็นไร อย่างน้อยฟ้า อย่างน้อยฉันเคยได้มี เร มีฟ้ามีเรเห็นไหม
ครับ
ล็อกให้ได้ล็อกล็อกหูให้ได้แล้วก็ล็อกได้ อ่ะพี่พี่เฟรม อ่ะไปจดโน้ต อันนี้เป็นคีย์อะไรนะเมื่อกี้นี้
C sharp
C sharp เพราะฉะนั้น มันก็จะบวกไปอีกหนึ่ง semitone ถูกป่ะไอไอโดนะมันก็คือจะต้องกลายเป็นโด sharp
ครับ
แต่เวลาเราร้องเราร้องว่าโดเรา move โดไป โอเคนะ
ครับ
หา top note ให้เจอ แต่ไหนกับฉันฉันคือโดเนี่ยที่ครูวงไว้ให้เลยนะ อย่างน้อยฟ้ามันเป็นตัวฟ้าอย่างน้อยฉันเคยนี่เลย ได้รัก เห็นไหมมันอยู่ฟามี มันอยู่ไม่ต่างกันมาก
ฟามี
ใช่ ลาคือลาโซฟามีเลโดลาลาเสียงหลบมิกลาคือลาโซ ความเล
ความสุข
ความสุขเลโด
ความสุข
ลาคือความสุข
รักคือความสุข
ความในเสียงจริงแล้วเล
รักคือความรักคือความสุข
โด โอเค
ครับ ขอตัวนะ ครับ
มีสีแดงไหม จบไปก่อนแล้วกันแล้วเข้าไปเอาสีแดงขีดอีกที ขึ้นมาตัวโซ นี่โซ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 สี่ตัว หนึ่งนี่ใครบางคนถึงคนโอเค กับฉันฉันโด เออ